สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม อันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งนะครับเนาะ พามาดู เอ่อ เจ้ายักษ์เขียวทำงานครับนี่ รถเก่าๆนะครับคันนี้ ก็ พามาดูระบบการทำงานหน่อย คนขับก็เงื้อๆงักๆครับ ไม่ค่อยได้ขับครับนี่ ก็เลย เขี่ยคันคูครับ ก็เลยให้ลองจับดูครับนี่ ขับโดย จันหลังครับ สายจวด สำหรับงานนี้ก็เป็นงานเหมานะครับนี่ เป็นงานเหมาขุดบ่อ เอ่อ ใหญ่พอสมควรครับ นี่ ยาวไปนู่นแหละ ขุดไปเรื่อยๆครับ งานเหมางานนี้ สบายๆครับ รถดำก็จอดรอครับนี่ รถดำจอดรอ เพราะว่าเดี๋ยวเราทำคันคูเสร็จเราก็จะ เอ่อ วิ่งไส้กลางออกครับ เอาไส้กลางออกไป ถมที่ครับนี่ ตอนนี้เรา ดึงขอบเกือบเสร็จแล้วครับ เพราะว่า พอเราดึงเสร็จปุ๊บเราก็จะ นู่นครับ ถมที่ข้างหน้าเลยครับนู่น ถมที่ข้างหน้าเลย นะครับนะ ตอนนี้ก็ ให้เจ้ายักษ์ปรับพื้นที่ไปก่อน เรื่อยๆครับ งานนี้ นี่ ก็สำหรับมาไฟคันนี้ครับ เก่าๆครับ ไม่มีอะไรมากมายครับ หลายคนก็ถามผมว่าทำไมไม่ขายซื้อรุ่นใหม่ๆบ้างก็ มันเป็นความชอบส่วนตัวครับ เรา ต้นทุนน้อยครับ ต้นทุนชีวิตของคนเรามัน ไม่เท่ากันครับ สำหรับผมก็แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ อืม จะหลังขับรถนิ่มมากครับนี่ ใช้หมวด เอฟ ซี นะครับ บอกเลยว่าใช้หมวด เอฟ ซี เขี่ย คันคูครับตอนนี้ มันไม่เร่งเครื่องเลยครับนี่ ทำงานดีครับ แทบจะไม่เห็นควันเลยแหละ หรือไม่มีเลยก็ว่าได้ครับ ควันนี่ รถเดิมทุกอย่างครับคันนี้ เดิมมากครับ สภาพสวย เอวก็ไม่มีขยับครับ แน่น โดยรวมก็คือโอเคทุกอย่างครับ เฮ้ย มันเขี่ยอะไรของมันวะนี่ มันสูงเด้จาน นี่ ดูการทำงานยาวๆครับ สำหรับเจ้าเอ่อ เอส เค สองร้อย Mark Five ครับนี่ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปครับ เพราะว่า ไม่ได้ออกถ่ายข้างนอกครับ ถ่ายแต่หน้างานตัวเองนะครับเนาะ เอฟ ซี ก็อาจจะเบื่อกันบ้างเนาะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าผม เอ่อ ไม่ค่อย มีเวลาออกไปข้างนอกครับ ต้องดูหน้างานขับรถเองด้วยอะไรด้วยก็หลายอย่างครับ ก็ต้องขอโทษขอไป เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาร์คไฟคันนี้ก็มีคนมาถามซื้อหลายคนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะขายราคาเท่าไหร่ดีครับ ส่วน สภาพนี้ก็ถ้าใครประเมินราคาได้ก็ลองประเมินมาดูนะครับนี่ ทำงานชิวๆครับ หมวด เอฟ ซี ครับ แต่ผมตักผมจะใช้หมวด S นะครับ หมวด S มันจะเร่งเครื่องได้พอดีครับ แต่ เอฟ ซี เครื่องมันเบาไปครับ แต่ว่าคนขับมัน ยังไม่ค่อยชินครับ มันเลย เร่งเบาๆ นี่หยัง โอ้ตายแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ครับ มันลอกไงวะ มันลอกสูงขึ้นมาเรื่อยครับนี่ ผมเลยยอมใจเหมือนกันแหละ นี่ครับขนาดให้ปรับคู่แค่นี้เองครับนี่ โอ้ยหลังเอ้ย มันลอกสูงมาเรื่อยนี่ มันเคยเสมอวะ เกาปรับแต่งครับนี่ พอดีวางดินไว้เยอะไปหน่อยครับ เพราะว่า เจ้าของก็ที่แรกจะเอาสูงจะเอาต่ำครับ ระดับไม่คงที่ครับ ก็เลยทำงานยากครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เรา ทำตามงบครับ งบเยอะก็จัดให้ครับ สั่งได้เหมือนก๋วยเตี๋ยวครับ เส้นเล็กเส้นใหญ่บะหมี่ได้หมดครับ ขอแค่คุณสั่งมาเราจัดให้ ไม่เคยขัดครับนี่ เจ้ายักษ์เขียวของเรา รถนิ่มครับคันนี้ทำงานนิ่มทุกอย่างครับ เสียงนุ่มมากครับความร้อนความร้อนไม่มีนะครับ ไม่มีกระดิกครับความร้อนก็ทำงานทั้งวันขึ้นอยู่ที่สี่ขีดครับสี่ขีดอัดหนักๆก็ห้าขีดครับ วาล์วนงวาล์วน้ำไม่ได้ถอดนะครับเดิมๆครับ แต่เพิ่มเติมก็หมกไว้ครับ บอกเลยคันนี้ รถเดิมๆแต่ไม่ได้เดิมเบ้ย พูดยังไงวะพูดใน เอฟ ซี งงเลยนี่ หน้างานของเราครับ โอ้ก็ เยอะพอสมควรครับงานนี้ นู่นนะครับ ขยายสาวไปก็ถมที่อยู่ตรงต้นไม้นู่นแหละ นี่เราก็ทำมาหนึ่งวันแล้วครับเนี่ย วันนี้เป็นวันที่สองนะครับ วันที่สองของเรา นี่ ดูลีลาของแกครับ ขับรถนี่ ใจเย็นมากครับ จะหลัง บูทวงเก๋ก็มีขยับนิดหน่อยครับไม่ถือว่าหลวมนะครับยังถือว่าแน่นดีอยู่ ก็ถ้าอาจจะบีไปก็เงียบครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับคนขับด้วยครับ ว่าคนขับจะนิ่มแค่ไหนนะครับเนาะ เอาสำหรับเจ้าไฟคันนี้ก็ ต้องลำลาชาวซีไปก่อนนะครับเนาะ เอ่อยังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสี่ยเบียร์ดัมซิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ